สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลข 7 ค่ะ ณ วันที่แมวลายอัดคลิปนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าๆ ก็จะสิ้นปีพุทธศักราช 2566 หรือปีคริสต์ศักราช 2023 ช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้ ผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้เห็น หรือได้ยินชื่อ Baba Vanga Baba Vanga คือใคร ทำไมชื่อของเธอถึงถูกพูดถึงทุกๆสิ้นปี แมวลายมีเรื่องของเธอมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าจะอธิบายว่า Baba Vanga คือใครในประโยคเดียว ก็คงต้องบอกว่า Baba Vanga คือนอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่านค่ะ Baba Vanga หรือคุณยายวังก้า มีชื่อจริงว่าวังแกเลีย ปันแดวา กุชแตรอวา เกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1911 ที่สตรูมิตา เขตการปกครองซาลอนิกาวิลาเยต จักรวรรดิออตโตมัน ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ของสาธารณรัฐมาซิโดเนียเหนือ Baba Vanga เป็นเด็กคลอดก่อนกำหนด เธอเป็นทารกที่อ่อนแอ จึงเป็นทารกที่ไม่มีชื่อ เพราะตามธรรมเนียมท้องถิ่นของเธอจะไม่มีการตั้งชื่อให้เด็กที่ดูแล้วไม่น่ารอดชีวิต จน Baba Vanga อายุได้2 เดือน แข็งแรงพอที่จะมีโอกาสรอด เธอจึงถูกตั้งชื่อว่าวังแกเลีย ขนบธรรมเนียมการตั้งชื่อเด็กของท้องถิ่นนี้จะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ที่อาจจะไปผูกดวงตั้งชื่อมงคล หรือให้ผู้ที่พ่อแม่เคารพ เช่นญาติผู้ใหญ่หรือพระตั้งชื่อให้ แต่ที่นั่น คุณยายของเด็กหรือหมอตำแย จะเดินออกไปยังท้องถนน และขอให้คนแปลกหน้าที่เจอตั้งชื่อให้เด็ก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาตั้งอย่างไร ก็ต้องเอาชื่อนั้นค่ะ อย่าง Baba Vanga ก็ได้ชื่อวังแกเลีย จากคนแปลกหน้าที่ตั้งชื่อให้เป็นคนที่สอง เพราะชื่อแรกที่มีคนตั้งให้ไม่ถูกใจครอบครัว ชีวิตวัยเด็กของ Baba Vanga ไม่ง่ายเลยค่ะ คุณพ่อของเธอเข้าร่วมกองทัพบัลแกเรียในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อวังก้าอายุเพียง3 ขวบ แม่ของเธอก็เสียชีวิต เธอจึงอยู่เพียงลำพัง โดยมีเพื่อนบ้านและญาติญาติช่วยกันเลี้ยงดู พ่อของเธอกลับจากสงคราม เมื่อ Baba Vanga อายุได้7 ขวบ แต่เขาก็ถูกยึดทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมด ด้วยเหตุผลว่าเขาเป็นนักเคลื่อนไหวที่นิยมบัลแกเรีย ในขณะที่เวลานั้นเมืองสตรูมิตาตกอยู่ใต้การปกครองของประเทศยูโกสลาเวีย ขั้วตรงข้าม สองพ่อลูกอยู่กันอย่างยากไร้ แต่เมื่อพ่อของเธอสมรสครั้งใหม่ ครอบครัวเด็กหญิงวังกาเลีย หรือเด็กหญิงวังกา ก็สมบูรณ์ขึ้น แม้ฐานะจะยังคงยากจนเช่นเดิม เด็กหญิงวางก้าชอบที่จะเล่นปรุงสมุนไพรไว้เยียวยาเพื่อนๆที่เจ็บป่วย ถึงจะขี้โรคในตอนแบเบาะแต่เธอก็เติบโตเป็นเด็กหญิงที่เฉลียวฉลาดกว่าเด็กวัยเดียวกัน เป็นเด็กหญิงวางแกเลียหรือเด็กหญิงวางก้าธรรมดาธรรมดาที่มีชีวิตชีวา จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเธอ จากปากคำของ Baba Vanga ที่เล่าภายหลัง วันนั้นคือวันที่เธอได้รับพลังพิเศษ พลังในการหยั่งรู้อนาคต วันหนึ่งในปีคริสต์ศักราช 1923 ขณะที่เด็กหญิงวังก้าอายุ 12 ปี กับลูกพี่ลูกน้อง ออกไปเที่ยวเล่นกันตามประสาเด็ก ก็เกิดพายุหมุนพัดเอาตัวของเด็กหญิงวังก้า เข้าสู่ใจกลางของพายุ พัดหมุนวนจนตัวของเธอลอยสูงขึ้นไปในอากาศ แล้วร่วงลงมาในทุ่งหญ้า ไม่มีเด็กคนอื่นถูกพัดขึ้นไปแบบนั้น เมื่อพายุสงบลง เด็กๆทุกคนอยู่ครบปลอดภัย ยกเว้นก็เพียงเด็กหญิงวางก้าที่ไม่มีใครหาเจอ ผ่านไปหลายวัน ชาวบ้านยังไม่หยุดการค้นหาวางก้า จนในที่สุดก็พบตัวเธอ วางก้าในตอนนั้นบาดเจ็บสาหัส ดวงตาของเธอทั้งสองข้างเต็มไปด้วยดินทรายอัดแน่นจนลืมตาไม่ได้ เธอเล่าในภายหลังว่าขณะที่ร่างของเธออยู่กลางพายุ มีมือที่มองไม่เห็นสัมผัสที่ตัวเธอ Baba Vanga เชื่อว่าเธอได้รับพลังเหนือธรรมชาติจากผู้นั้น แม้ว่าเธอเองก็ไม่รู้ว่าผู้นั้นคือใคร หรือคืออะไร ครอบครัวของวางก้าไม่มีเงินพอที่จะรักษาเธออย่างเต็มที่เพราะยากจน วางก้าจึงสูญเสียการมองเห็นทั้งหมดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ถึงจะตาบอด เด็กหญิงวางก้าก็ได้รับการศึกษาจากโรงเรียนคนตาบอด ทั้งการอ่านตัวอักษรเบรล การเย็บปักถักร้อย การทำอาหาร เด็กหญิงวางก้าศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดอยู่3 ปี เธอก็ต้องกลับไปดูแลน้องๆต่างมารดาที่บ้าน เนื่องจากแม่เลี้ยงนั้นเสียชีวิต ในสมัยนั้น สาวๆจะมีการละเล่นอย่างหนึ่ง คือพวกเธอจะโยนสิ่งของลงในโถหรือว่าขวดในตอนกลางคืน เช้าขึ้นมาก็จะให้สาวๆในกลุ่มทำนายโชคชะตาหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ โดยดูจากสิ่งของในโถนั้น โดยมักจะผลัดกันทำหน้าที่แม่หมอ แต่เพื่อนๆของวังก้ายกตำแหน่งแม่หมอให้เธอเสมอ เพราะคำทำนายของเธอเป็นจริง การทำนายของวังก้าเริ่มจากเรื่องเล็กๆรอบหมู่บ้าน เช่น บอกเพื่อนบ้านว่าแพะของพวกเขาหายไปไหน แล้วชื่อเสียงของผู้พยากรณ์วางก้าก็เริ่มขจรกระจายไปไกล ผู้คนมากมายมาขอให้วางก้าทำนายว่าลูกหลานของพวกเขาจะได้กลับจากสงครามหรือไม่ หรือถ้าหายสาบสูญไป พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ผู้คนมากมายมาหาวางก้าเพื่อหาคำตอบให้แก่คำถามต่างๆที่พวกเขามี แม้แต่พระเจ้าซาบอริสที่3แห่งบัลแกเรีย ก็ทรงเสด็จมาหาคำตอบของพระองค์จากแม่หมอตาบอด เพียงแต่พระองค์ทรงไม่ฟังคำเตือนของแม่หมอที่บอกว่าสงครามโลกครั้งที่สองนั้น เยอรมนีจะจบไม่สวย ขอพระองค์ตัดสินใจเลือกข้างให้ดี วันที่ 10 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1942 ปีเดียวกับที่พระเจ้าซาบอริสที่3เสด็จมา วางก้าสมรสกับนายทหารชาวบัลแกเรีย ดีมิทากุสแตรอฟ และย้ายครอบครัวไปอยู่ที่เมืองเปตริช ชื่อเสียงของผู้ทำนายตาบอด บาบาวังก้าโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ แต่คำทำนายที่ทำให้บาบาวังก้ามีชื่อเสียงไปทั่วยุโรปตะวันออกและสหภาพโซเวียต คือการทำนายของเธอในปีคริสต์ศักราช 1952 คำทำนายวันตายของโจเซฟ สตาลิน ผู้นำของสหภาพโซเวียต ทันทีที่คำทำนายประกาศออกมา ทางการบัลแกเรีย ซึ่งณขณะนั้นสนิทสนมและพึ่งพาสหภาพโซเวียต ก็จับตัวบาบาวังก้าขังคุก บาบาวังก้าถูกต้องสงสัยว่านางอาจจะเป็น spy ของข้าศึก หรือถูกศัตรูของบัลแกเรียและสหภาพโซเวียต ใช้ให้ทำนายคำพยากรณ์นี้เพื่อบั่นทอนจิตใจของประชาชน 5 มีนาคม ปี 1953 สตาลินเสียชีวิตตรงตามคำพยากรณ์ ทางการปล่อยตัวบาบาวังก้าในที่สุด ความศรัทธาในพลังหยั่งรู้ของบาบาวังก้านั้นทวีคูณ นอกจากชาวบ้านคนธรรมดาธรรมดาจะต่อแถวรอเข้าพบเธอ แถวเหล่านั้นก็ยังมีผู้นำ นักการเมือง ดารา ผู้มีชื่อเสียง รอคอยต่อคิวอยู่ด้วย กล่าวกันว่าบางครั้งผู้ที่ขอเข้าพบเธอ เมื่อได้พบกับบาบาวังก้าแล้ว กลับไม่ได้รับคำทำนาย หรือคำแนะนำใดๆ นอกจากการคืนเงินค่าธรรมเนียมการทำนายอย่างเรียบง่าย พร้อมกับคำขอจากบาบาวังก้าให้กลับมาทีหลังใน 2-3 เดือนถัดไป เป็นที่ทราบกันในภายหลังว่าเหล่าคนที่บาบาวังก้าปฏิบัติตัวเช่นนั้นด้วย จะไม่มีวันได้กลับมา บาบาวังก้ามองเห็นความตายที่รอพวกเขาอยู่อีกไม่นาน แต่ไม่สามารถบอกได้ เธอจึงทำได้เพียงคืนค่าธรรมเนียม และมอบคำขอที่ไม่มีวันเป็นจริงให้ ปีคริสต์ศักราช 1989 บาบาวังก้ากล่าวคำพยากรณ์ว่า สองพี่น้องชาวอเมริกันจะพากันล่มสลายลงจากการโจมตีของนกเหล็ก โลหิตของผู้บริสุทธิ์จะพรั่งพรูออกมา ไม่มีใครรู้ว่าคำพยากรณ์นี้หมายถึงอะไร จนวันที่ 11 กันยายน คริสต์ศักราช 2001 คำทำนายนั้นเกิดขึ้นจริง อาคารแฝด World Trade Center เกิดเหตุวินาศกรรม ปีคริสต์ศักราช 1980 บาบาวังก้ากล่าวคำพยากรณ์ว่า คูสจะจมอยู่ใต้น้ำ ผู้คนทั่วโลกจะร้องไห้ให้กับมัน บาบาวังก้าพยากรณ์ว่าสิ่งที่เธอพูดนี้จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม คริสต์ศักราช 1999 หลายคนหัวเราะเยาะทันทีที่ได้ยินคำทำนาย เมืองครูซของรัสเซียถึงจะมีแม่น้ำล้อมรอบ แต่มันไม่มีวันจม เดือนสิงหาคมปี 2000 คลาดเคลื่อนจากคำทำนายไป1 ปี เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ K-141 ครูซของรัสเซียจมสู่ใต้น้ำ ท่ามกลางการเฝ้ามองของผู้คนทั่วโลก คนบนเรือ 118 คนเสียชีวิตทั้งหมด และผู้ติดตามข่าวนี้ทั่วโลกร้องไห้ให้กับพวกเขา หลายปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกา บาบาวังก้าพยากรณ์ว่าประธานาธิบดีคนที่ 44 จะเป็นคนผิวดำ ปี 2009 หลังการตายของบาบาวังก้า 13 ปี บารักโอบามาขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกา และโชคยังดีที่บาบาวังก้าไม่ได้พยากรณ์ได้ถูกต้องทั้งหมด เพราะเธอกล่าวว่าประธานาธิบดีคนที่ 44 จะเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายของสหรัฐอเมริกา คำทำนายอื่นที่กล่าวกันว่าบาบาวังก้าทำนายได้อย่างแม่นยำ คือการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เหตุการณ์เชอร์โนบิล การตายของเจ้าหญิงไดอาน่า ชัยชนะและความตายของบอริสเยลซิน บาบาวังก้าทำนายว่าเธอจะเสียชีวิตในวันที่ 11 สิงหาคม ปี 1996 และมันก็เกิดขึ้นจริงตามคำทำนาย บาบาวังก้าเสียชีวิตจากโรคมะเร็งในวันนั้น หลังจากการเสียชีวิตของ Baba Vanga เคยมีผู้ไปสอบถามคนท้องถิ่นในละแวกบ้านของเธอ บางคนบอกว่า Baba Vanga นั้นลวงโลก เธอมีสามีเป็นทหาร และมีหน่วยข่าวกรองของทางการ คอยส่งข้อมูลให้ เธอถึงทำนายได้อย่างแม่นยำ แต่หลังจากรัฐบาลคอมมิวนิสต์สิ้นอำนาจ Baba Vanga ไม่เห็นทำนายอะไรได้ถูก ในขณะที่ข้อมูลที่ปรากฏ คือนักวิทยาศาสตร์ชาวบัลแกเรียและโซเวียต ศึกษาวิจัยเธอ ทางการนั้นจ้างและจ่ายเงินเดือนให้ Baba Vanga เพราะต้องการจับตามองหญิงตาบอดผู้หยั่งรู้คนนี้ Baba Vanga ไม่เคยบันทึกคำพยากรณ์ด้วยตัวเธอเอง มีแต่ผู้ศรัทธาเธอที่คอยบันทึกคำพยากรณ์เหล่านั้น นี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่บางคนกังขาในคำพยากรณ์ของ Baba Vanga อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์เหล่านั้นถูกต้องถึง 85% เกินกว่าจะคิดว่ามันเป็นเรื่องประจวบเหมาะ คำทำนายของ Baba Vanga มีให้เราอ่าน และเรียกได้ว่ามีให้เราลุ้นค่ะ เธอพยากรณ์ไว้จนถึงปีคริสต์ศักราช 5079 ปีที่เธอบอกว่าโลกและจักรวาลจะล่มสลายไป คำทำนายของเธอมีทั้งการสู้รบกับดาวอังคาร การมาเยือนของเอเลี่ยน การย้ายถิ่นฐานไปดาวศุกร์ ผู้ชมที่สนใจสามารถค้นหาคำทำนายจาก Google ได้ค่ะ คำทำนายของ Baba Vanga ที่แมวลายคิดว่าถ้าตัวเองได้อ่านเมื่อ 30 ปีก่อน คงไม่มีวันเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริง คือคำทำนายที่ว่ามนุษย์จะสร้างดวงอาทิตย์ แต่ทุกวันนี้ก็มีดวงอาทิตย์ประดิษฐ์เกิดขึ้นแล้วจริงๆ แมวลายขอจบ EP นี้ เรื่องของ Baba Vanga หญิงตาบอด ผู้หยั่งรู้อนาคตไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คำทำนายของเธอนั้น กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่า เธอคือของจริงหรือไม่ ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ